กทมนิดนึงที่ตอนนี้ค่ะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องใบส่งตัว เราจะมีการแก้ไขยังไงอะคะ
อือฮึ ครับก็ตอนนี้ที่จะเริ่ม สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในกทมเนี่ยจะออกมาแก้ปัญหาเรื่องใบส่งตัวด้วยนะครับ ในประเด็นสำคัญคือสำหรับผู้ป่วยที่ต้องไปรับบริการเนี่ย เราแนะนำให้ไปรับบริการในหน่วยบริการที่มีตราสัญลักษณ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ตรงนี้ถ้าเราไปยังหน่วยบริการใกล้บ้านโดยที่เรายังไม่เคยไปที่ไหนมาก่อนเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเราไปรับบริการไม่ว่าจะเป็นร้านยาคลินิกหมอคลินิกทันตกรรมคลินิกแลบคลินิกกายภาพคลินิกแผนไทยอะไรต่างๆเหล่านี้ หากมีความจำเป็นต้องส่งตัวเนี่ย เราในราชกิจจาเรากำหนดว่าสามารถใช้จะเป็นกระดาษเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะเราไปที่นั้นแล้วถ้ามีความจำเป็นต้องส่งตัวหน่วยนั้นก็จะส่งตัวเราแล้วก็ให้กระดาษ หรือถ้าไม่ได้ให้กระดาษ เราสามารถจะเดินไปยังหน่วยที่ส่งต่อไปแล้วใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่การจะเกิดกรณีที่สองคือเราไม่ได้ไปยังหน่วย บริการที่มีป้ายตาสัญลักษณ์ โดยหลักเนี่ยถ้าเราฉุกเฉินเราไปเนี่ยเราได้รับบริการแน่ แต่บางครั้งตัวผู้ป่วยอาจจะประเมินตัวเองว่าหนักแหละและไม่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 น่าจะ อาจจะไม่ฉุกเฉินวิกฤตแต่คิดว่าฉุกเฉินเพียงพอเนี่ยแล้วเราไปยังหน่วยบริการที่เป็นระดับสูงนะครับ ตรงนั้นเนี่ยในประกาศนี้เราก็จะประกาศว่าหน่วยบริการนั้นเนี่ยสามารถ ที่จะใช้ระบบส่งต่อที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ก็หมายความว่าเนื่องจากมีการเชื่อมข้อมูลกันหน่วยที่รับบริการให้บริการคนไข้ก็สามารถกด ดูประวัติคนไข้ นอกจากนั้นหากหน่วยที่รับเนี่ย ไม่มั่นใจเนื่องจากท่านจะกังวลเรื่องการจ่ายเงิน ท่านสามารถโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ได้นะครับ การที่มีประกาศอย่างนี้ออกมาเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้หน่วยที่รับผู้ป่วย ว่าถึงแม้จะเป็นโทรศัพท์ กับหนึ่งสามสามศูนย์เราจะมีการบันทึกการสนทนาไว้ แล้วบันทึกการสนทนานั้นสามารถเป็นหลักฐานการเบิกจ่ายได้ครับผม
อาจารย์คะอย่างกรณีที่แบบว่าเขาไปโรงพยาบาลสมมติว่าไปโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์อะค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่สามารถรักษาได้อะค่ะยังจะมันจะมีทางออกยังไงหน้าหน้างานอะค่ะ
ครับผมหน้างานตอนนี้ที่เราแนะนำนะครับก็คือในประกาศในที่เราลงในราชกิจจาให้ท่านติดต่อมาที่หนึ่งสามสามศูนย์เราจะเป็นตัวประสานให้เลย แต่ก่อนนี้เวลาเราสื่อสารประชาสัมพันธ์ว่าให้ติดต่อมาหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยทุกคนจะไม่มั่นใจนะครับว่าเพราะเอ๊ะกฎหมายรองรับหรือไม่แล้วการติดต่อผ่านกลไกของหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นั้นการมีประกาศตรงนี้ที่เป็นประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับไม่ใช่สำนักงานประกาศเองดังนั้นประกาศตรงนี้ เป็นประกาศที่ยืนยันว่าแม้จะใช้ระบบที่ผ่าน call center เนี่ยก็ใช้ใช้ได้ส่วนใหญ่โรงพยาบาลจะกังวลนะครับว่าเอ๊ะใครจะจ่ายค่าดูแลรักษาแล้วสปสช.จะจ่ายหรือไม่ซึ่งอันนี้เราก็ ยืนยันว่าเราเราใช้กลไกนี้ได้นะครับ